ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนรุ่นที่ 5 โรงเรียนบ้านพันเสา บริหารงานโดย นางสาวนิสาวันปิ่นทอง โรงเรียนบ้านพันเสา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โดยโรงเรียนบ้านพันเสาให้บริการในเขตพื้นที่ตำบลพันเสาหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งหมด 152 คน ดำเนินกิจกรรมภายใต้คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เล่นดนตรี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมสุนทรียภาพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนบวรคิดเชิงบวก การประเมินโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนรุ่นที่ 5 ด้านที่ 1 การบริหารจัดการ การวางแผนบริหารการจัดการกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา โดยมีโครงการกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า และสหกรณ์ออมทรัพย์รองรับ มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงานสหกรณ์อย่างชัดเจน และมอบหมายหน้าที่ด้วยคำสั่งปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านพันเสาให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ และปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับ โครงสร้างการบริหารสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสานำทีมโดย นางสาวนิสาวันปิ่นทอง พร้อมด้วยนายดวินชูลิขิต ผู้จัดการสหกรณ์ร้านค้า นางสาวเขมจิรานันเกิด ผู้จัดการส่งเสริมออมทรัพย์ และนายธีรศักดิ์เขียวปั้น ผู้จัดการส่งเสริมการผลิต โดยมีตัวแทนนักเรียนปฏิบัติงานร่วมกับคุณครู การดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสาตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยดำเนินกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรม ประกอบด้วย กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมส่งเสริมการผลิตกิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมสวัสดิการที่มีกิจกรรมร้านค้าเป็นแกน โดยมีการนิเทศติดตามการดำเนินกิจกรรมอย่างน้อยภาคเรียนละ 4 ครั้ง และมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา เช่น การมอบทุนการศึกษา การสนับสนุนของรางวัลในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา มีการให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายประเมินผลการดำเนินงานทุกปีการศึกษา และรายงานผลการประเมินต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้รับทราบ เช่น ในการประชุมผู้ปกครอง หรือในเพจ Facebook สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา หรือบนเว็บไซต์โรงเรียน การปรับปรุงพัฒนางานกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา โดยการนำผลการประเมินและข้อเสนอแนะต่างๆ มาประชุมร่วมกับคณะกรรมการเพื่อหาแนวทางในการพัฒนางานในปีการศึกษาต่อไป การประเมินด้านที่ 2 กระบวนการสหกรณ์โรงเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการผลิต มีการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริมการผลิต โดยส่งเสริมให้มีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่นผักปลอดสาร เห็ดนางฟ้า ผักไฮโดรโปนิก โดยมีกระบวนการผลิตที่ชัดเจน และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน การจัดการผลผลิต มีการสนับสนุนให้นำผลผลิตของชุมชนมาจัดการร่วมกับโครงการอาหารกลางวัน และเปิดโอกาสให้สมาชิกสหกรณ์สามารถนำผลผลิตมาเข้าระบบสหกรณ์และจำหน่ายสู่ชุมชนพันเสา นอกจากนี้มีการนำผลผลิตมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และนำมาจำหน่ายในสหกรณ์ร้านค้าเช่น น้ำพริกเห็ดสะเดิด เห็ดดอง น้ำพริกป่าเป็นต้น การมีส่วนร่วมของสมาชิกและชุมชนในทุกกระบวนการของการผลิต เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ของผู้มีประสบการณ์ และเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนสมาชิกได้เรียนรู้กระบวนการผลิตต่างๆ จนสามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้ กิจกรรมร้านค้าโรงเรียนบ้านพันเสา จัดกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิกสหกรณ์ร้านค้า 100% และเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกได้เข้ามาเป็นสมาชิกร่วมด้วย นอกจากนี้มีการกำหนดระเบียบของสหกรณ์ร้านค้าให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม และสนับสนุนให้มีการนำความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์ร้านค้าบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ในการดำเนินงานกิจกรรมร้านค้ามีการจัดทำเอกสารหลักฐานประกอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอเช่น บัญชีรายรับรายจ่าย ทะเบียนสมาชิกและทะเบียนหุ้น ทะเบียนย่อยสะสมซื้อ บัญชีปันผลเฉลี่ยคืน บัญชีขายสินค้าหน้าร้านรายงานประจำปี บันทึกการนิเทศเป็นต้น กิจกรรมออมทรัพย์โรงเรียนบ้านพันเสา ดำเนินกิจกรรมออมทรัพย์โดยมีครูและนักเรียนเป็นคณะกรรมการ สนับสนุนให้สมาชิกทุกคนมีการออมทรัพย์ ส่งเสริมค่านิยมออมก่อนใช้ และนำเงินออมมาสร้างรายได้ต่ออย่างเหมาะสม กิจกรรมสวัสดิการโรงเรียนบ้านพันเสา มีการดำเนินกิจกรรมสวัสดิการ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดระเบียบในการจัดการสวัสดิการ และสนับสนุนให้มีการบูรณาการกิจกรรมสวัสดิการร่วมการจัดการเรียนรู้ในทุกชั้นเรียน โรงเรียนบ้านพันเสา มีการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกในหลากหลายรูปแบบและต่อเนื่องเช่น การให้ทุนการศึกษาปีละ 12 ทุนจาก 10% ของกำไรสุทธิ การสนับสนุนการพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนจาก 5% ของกำไรสุทธิ สวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์จาก 10% ของกำไรสุทธิเป็นต้น การประเมินด้านที่ 3 คุณภาพนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสา เกิดคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับอุดมการณ์สหกรณ์คือ ช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นอำนวยประโยชน์และบริการสมาชิก ไม่แสวงหาผลกำไร ไม่กีดกันบุคคลภายนอกดำเนินงานตามหลักประชาธิปไตย และส่งเสริมการจัดการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสาเกิดคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับหลักการสหกรณ์คือ เป็นสมาชิกโดยสมัครใจควบคุมสมาชิกด้วยหลักการประชาธิปไตย มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของสมาชิก มีการปกครองตนเองและเป็นอิสระ ศึกษาพัฒนาตนเอง มีการร่วมมือระหว่างสหกรณ์อื่น เอื้ออาทรต่อชุมชน นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสาเกิดคุณลักษณะและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับวิธีการสหกรณ์คือ เกิดทักษะการทำงานสหกรณ์ สามารถนำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นำหลักการมาดำเนินการเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน ด้านคุณภาพชีวิตผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสา100%มีภาวะโภชนาการและสมรรถภาพทางร่างกายตามเกณฑ์มาตรฐาน จากการอ้างอิงข้อมูลภาวะโภชนาการด้านอาหารบนเว็บไซต์สคูลลันและจากการประเมินสมรรถภาพทางร่างกายประจำปี นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสา100%มีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส สดใสและยิ้มแย้ม นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสาเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขในทุกกิจกรรม จากสถิติการมาเรียนไม่น้อยกว่า90%มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสาสนับสนุนให้มีการนำเห็ดและผักไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นผลผลิตของสหกรณ์โรงเรียนมาแปรรูปและเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 โดยได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการแข่งขันโครงงานอาชีพ และรางวัลระดับเหรียญทองในการแข่งขันทำอาหารน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา มีการนำเสนอเผยแพร่ผลงานผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การแสดงนิทรรศการผักพริกปลาณโรงเรียนบ้านปักแรด การโพสต์ลงเพจ Facebook สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา การขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวชุมชนพันเสา หรือการทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์เป็นต้น การประเมินด้านที่ 4 แหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมสหกรณ์ โรงเรียนบ้านพันเสา มีแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีการบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านพันเสา มีสื่อและเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสม มีอุปกรณ์การเรียนรู้ที่เพียงพอกับนักเรียน และมีการเผยแพร่ในหลายช่องทาง นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสา สามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะของตนเองให้กับผู้อื่นได้อย่างชัดเจน ทั้งยังสามารถเป็นผู้นำในการเรียนรู้ด้วยตนเองได้ การประเมินด้านที่ 5 การสร้างและขยายเครือข่ายสหกรณ์ สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา มีการทำ MOU สร้างเครือข่ายร่วมกับสถาบันอื่น ๆ โดยมีแผนการสร้างเครือข่ายในอนาคตและดำเนินงานตามแผนงาน เครือข่ายของสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา ประกอบด้วยสหกรณ์โรงเรียนอื่น ๆ เทศบาล ชุมชน โรงพยาบาล และสถานีตำรวจเป็นต้น รูปแบบของเครือข่ายสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา ประกอบด้วยกิจกรรมส่งเสริมการผลิต กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมสวัสดิการ สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา มีการขยายเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน กับชุมชน กับหน่วยงานภายนอก และมีการประชาสัมพันธ์เครือข่ายอย่างสม่ำเสมอ สหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา มีการสร้างเครือข่ายแหล่งเรียนรู้ระหว่างเครือข่าย ทั้งในกิจกรรมส่งเสริมการผลิตกิจกรรมร้านค้า กิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมสวัสดิการ กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนบ้านพันเสา พร้อมใส่ใจสมาชิกให้บริการด้วยความเต็มใจ สร้างประโยชน์สูงสุด